ตอนนี้กำลังจะเดินไปเอาข้าวกลางวัน
มา
มาถึงก็กินข้าวเลยงงยังไม่ทำงานอะไรเลย
มาถึง ไม่แล้วก็คือตอนนี้มันเที่ยงแล้วไงก็ต้องแบบหาอะไรกินก่อน ก็คือนี่ทุกคนก็คือได้ข้าวละ
บอกวีบอกวี
บอกวีจ้าบอกวีอุ่นแล้วแสงอ่ะ
ออกวีเกิน
บอกวีเกินอยู่แล้วช่
โอ้ยพัก
เราอยู่กับพี่ฟ้า
ธันวาเป็นของเราไว้ปากเผือก
ำบอกวีค่ะบอกวี
วิ
อุ้ย
บอกอะไรบอกเดย์
เราที่จะขึ้นมาหก
ทำงานอยู่ทำงานอยู่
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูที่ บูธที่เราจะอยู่พรุ่งนี้กัน
บอกให้เขามากันเยอะมากันเยอะๆนะคะ แต่ว่าลงตอนไหน
ลงไหมเนี่ยหลัง open house ก่อนจะตัดเสร็จ นี่ก็คือบูธของเรา
พะแนงแกงคนไหนชื่อพะแนงคนไหนชื่อพะแนง
พะแนงแกงส้มจ้า
แกงส้ม
อันนี้แกงส้ม
อาจารย์วิชาเอกเราก็จะโกโก้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ อาจารย์ทำอะไร
โกเกินไปหน่อยนะคะแบบนี้
อาจารย์ทำอะไร
กลับบ้านกันเลย
อาจารย์ขายนี่ขายอะไรคะ
หลายอย่างเลย หนูทำอะไรบ้างคะ อันนี้ยกออกไปธันวาอันนี้ยกออกไป
A few moments later.
6 โมงเย็นแล้วสภาพเกิน งานยังไม่เสร็จยังไม่ได้กลับบ้านเลย
พี่ไม่สวย
นี่คือจานที่เราต้อง
แต่กล้องน้องกล้องธันวาก็สวยอยู่ แต่ว่าพี่ไม่สวย
สวยพี่ซองสวยสุดแล้ว นี่คืองานที่เรายังทำไม่เสร็จและนี่คือโฉมหน้าผู้ให้งาน
หยอกกว่าของคุณอ่ะเมื่อกี้หนู
ตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้ว ถามว่าได้กลับยัง
จะทุ่มนึงแล้วเหรอ
ใช่ อันนี้เรามาเซเว่นแต่ว่าอาจารย์ทำอาหารไว้เราอยู่กับลูกคนที่ให้งานเรา นั่นก็คือลูกอาจารย์แป้งนั่นเอง
บ๊ายบายเร็ว
มีอะไรกินบ้าง
ลูกชิ้นทอด น้ำจิ้ม แล้วก็ไข่พะโล้ฝีมืออาจารย์จอยนะคะ
นี่ชมหน้าคนทำ คนทำเดินหนีแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่าแต่อาหารอร่อยทุกอย่าง
นี่
นี่เดี๋ยวเราจะตักไข่พะโล้แล้ว มาพี่ตักให้ลูก รออะไรบ้าง เอาไข่กับเต้าหู้ ก็ไปตักไข่แต่ละหัวลูก อ่ะเอาทั้งคู่แล้วกัน
นี่จะเป็นลูกชิ้นทงลูกชิ้นทอด อร่อยไหม
ยังไม่ชินเลย แต่ว่าฝีมืออาจารย์ก็ต้องแบบ
อร่อยอยู่แล้ว เอกอาหาร ตอนนี้ทำอะไรกันเอ่ย
เห็นไหม
กินข้าวนะคะทุกคน
สวยไหมได้ธันวา
นี่คืออาหารฝีมือใคร
อาจารย์
อาจารย์วิชาเอก
อร่อยมาก อร่อยมาก
ต้องมาเรียนถึงจะได้กิน
นั้นใช่ถ้ามาเรียน
จะบอกนะ
ตอนนี้เป็นเวลา
1 ทุ่ม 3 นาที เอกอาหารทำงานเสร็จแล้วก็ไม่กลับบ้านกลับช่อง
กำลังกลับแล้วค่ะ
เรากำลังจะไป ร้องคาราโอเกะต่อกันนะคะ
ในที่สุดเราก็ทำงานเสร็จ โยมเกินเหนื่อย
เอกอาหารทำได้ทุกอย่างทั้งเป็นนักร้องนักดนตรี นักกีฬา แต่ทำอาหารไม่เป็น
ใช่
คือมีอะไรจะเล่าให้ฟังคือ ไปร้องเกะมาใช่ป่ะแล้วถึงบ้านอ่ะ 4 ทุ่มแล้วก็อาบน้ำสระผม คิดว่าเออนอนบนเตียงแป๊บเดียวเดี๋ยวตื่นมาแล้วกัน คิดว่าเออนอนพักหน่อยเพราะว่าง่วงมากไม่ไหวแล้ว วันนี้เหนื่อยสุดๆตื่นมาอีกที ตอนนี้ ตี 1:50ผ้ายังไม่ได้รีดกระเป๋ายังไม่ได้จัด ไม่ต้องนอนแล้วคืนนี้
ตอนนี้เรากำลังออกมารอรถเมล์ พร้อมกับชุด
ทุกคน open house วันนี้อาจารย์นัด6:40ก็ถึงเรียนแล้วกำลังกินข้าวอยู่แล้วก็กินกับธันวายูริแล้วก็ชะเอมก็ vlog open house วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
แต่งตัวเสร็จแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จ
เจอกันที่บูธนะคะ คนนี้
เทโคตร มีคนขายข้าวขายข้าว
อีคนขายไข่
และ member คนสุดท้ายของเรา
สวัสดีค่ะ TIGGAYAAAA พิจยานะคะ
อ๋อ เดี๋ยวตัดอันนี้ออกครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่
วันนี้นะคะเราไปอยู่ที่บูธวิชาเอกอาหารการโรงแรมและภาษาเพื่อการศึกษาเนี่ยก็มากันที่
คือคักมากตอนนี้เราเริ่มทำงานแล้ว ตอนนี้เริ่มทำงานแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดลงทะเบียนของเอกอาหารแล้วนะคะ เราจะมาดูว่า ตอนนี้มีอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะ ตรงนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้คือ บูธรับชงน้ำครับทำน้ำม็อกเทล
เป็นบูธลงทะเบียนสำหรับชงม็อกเทลค่ะ
เราไปดูบูธม็อกเทลด้านในกันเอาที่เพื่อนอยู่ และตรงนี้นะคะก็คือบูธม็อกเทลของเรา สวัสดีครับเอิร์ธ ทำอะไรครับ
ทำอะไร เช็คน้ำ ทำม็อกเทล
มีน้ำอะไรบ้างมีน้ำอะไรบ้าง
ตอนนี้มีสี่สูตรเฮ้ยอันนี้คือจริงจังปะ อันนี้คือมีสี่สูตรค่ะบูธเราก็จะมีเป็นอย่างบูธนี้จะเป็นตะไคร้สับปะรดจะเป็นสมุนไพรตะไคร้ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น แดงมะนาวโซดา แต่ว่าจะเพิ่มเป็นใบกะเพราค่ะ เพื่อเพิ่มสมุนไพรแล้วก็อันนี้เป็น ส้มเป็นส้มอบเชยค่ะ ใช่แล้วก็มี ส่วนผสมของ อบเชยด้วย แล้วก็มี ส้มที่เป็นเปลือกส้มทำสลัดแล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นส้มขิงค่ะน้ำส้มขิง
อร่อยไหม
อร่อยมากต้องลองไปชิมทุกบูธเลย
ต่อไปเราไปดูที่บูธกันต่อ และบูธของเรา
มา
ตอนนี้เราอยู่กับคุณอุ้งเอิง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำหน้าที่อะไร
วันนี้เราเป็น staff บาร์นะคะของน้ำส้มขิงค่ะ
อร่อยไหม
ทำได้อร่อยมาก เราทำอร่อย สูตรเราดีจากพันดาวคนสุด เราเชฟโน่ค่ะเชฟโน่
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับบูธเอกอาหารเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรกัน เอกอาหาร สวัสดีค่ะ อาจารย์
สวัสดีค่ะ
บูธเอกมีอะไรบ้างคะ
ที่บูธเอกนะคะ เอาเอกไหนก่อน
เอกอาหาร
ก็อาจารย์นิพนธ์ก่อนเอกอาหารนะคะ ก็ เอกอาหารของเราต้องจับใช่ไหมเอกอาหารของเรานะคะ ตอนนี้เรา เอาเหรอ โอเค เอกอาหารของเรานะคะ ก็จะเปิดบูธจนถึงประมาณ3 โมงเนาะใครยังไม่มานะคะรีบมานะคะ ก็เอกอาหารของเรานะคะ ก็จะมีการแนะแนวนะคะ เกี่ยวกับวิชาเอกว่าเรียนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ในวิชาเอกของเรานะคะ ก็ เรามีการทำกิจกรรมหลากหลายเลย ให้เด็กๆพาไปดูงานข้างนอกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรามี MOU นะคะกับญี่ปุ่นด้วยนะคะ เป็นสถาบันสอนทำอาหารซูจินะคะ ซึ่งเป็นสถาบันอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็อันดับ3ของโลกนะคะ นะคะ ก็ใครสนใจนะคะมาสอบถามข้อมูลได้กับพี่ๆในวิชาเอกนะคะ ค่ะ
ชื่ออะไรกันนะครับ
ชื่อปุกกี้ค่ะ
ก้าวครับ โป๊มาหรือซวย
ปอปอค่ะ ชื่อจีน่าค่ะ ชื่อแก้วใสค่ะ ข้าวค่ะ
ครีมค่ะ
ชื่อแฟงครับ
แล้วก็วันนี้มา Open House ที่ประสานมิตรใช่ไหมมีสนใจเอกไหนเป็นพิเศษไหมจากที่ไปเดินดูมาแล้วเนี่ย
เอกการโรงแรมค่ะ
การโรงแรมค่ะ
การโรงแรมเหมือนกัน
รับเลย ไม่ต้องสอบแล้ว รับเลย
สนใจเอกภาษาค่ะเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศส
หนูสนใจเกี่ยวกับเอกอาหาร แล้วก็เอกพวกออกแบบจิวเวลรี่อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ มาดูก่อน
ก็มากับเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็สนใจเอกอาหารและการโรงแรมเลย เพราะว่าพี่ๆเนี่ยน่ารักเกิน ไม่ใช่คนถือกล้องหยอกเล่น ซึ่งเอกนี้นะมีอะไรที่น่าสนใจหลายอย่างมากไมันจะเป็นการทำอาหาร หรือการเรียนรู้มารยาทต่างๆ ของการใช้ชีวิตประจำวัน
ไม่ต้องสอบแล้ว
ไม่ต้องสอบ
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ เพิ่งมาเมื่อกี้เลย
ก็ขอสามคำให้เอกอาหารหน่อย
น่ารักมากค่ะ
เอออร่อยมาก
มงสามมา
อยากกินข้าว
น่าสนใจมาก
ดีเลิศเยี่ยมค่ะ
อยากเข้ามากครับ
น่ากินมาก คุกกี้อร่อยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ
A few moments later.
ถ้าฟ้าเสียตัวฟ้าก็ได้เป็นแอร์
เหนื่อย
สยาสายการดี MHCL คนตายก็ตายแล้ว ใครขึ้นระวังตายนะคะ
หลังจากที่เรายืนมา1 2 3 4 5 6 ชั่วโมงแล้ว มันก็เสร็จแล้ว
ยังไม่จบค่ะไปผมขอ
เออ เหนื่อยแล้วว่าอยากกลับบ้านแล้ว
โอ้ปวดหลัง
คือพรุ่งนี้ไม่มาโรงเรียนแล้วนะคะ จบคลิปแค่นี้เถอะ ไม่ไหวแล้วสภาพ บ๊ายบาย